สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกท่านนะครับนะ มาดูเครื่องนี้นะครับ ROYAL นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย รุ่น PCE 325S นะครับ กรณีเสียงแหบนะครับ เปิดเบาๆนี่เสียงแหบนะครับ มันเป็นที่แรงไฟใบอัดมันตกนะ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เปิดเสียงแรงแล้วมันเสียงมันไม่ได้แตกนะครับ แต่ถ้าเปิดเบานะเสียงแตกนะ เราก็จะไปดูใบอัดนะครับ แรงไฟใบอัดมันตกแน่ๆเลย VR มันคงเสื่อมแล้วล่ะ เห็นไหม
ผมไปเป็นกรรมการนั่นเลยเด้อพอใจเด้อ หาได้เบิ่งหีน้ำมู
สภาพข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อน แบบนี้นะครับ คือมันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ เพื่อนก็ทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้มองเห็นมองดูหลายจุดอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ C นะครับ C พวกนี้นะครับ มัน ทะลุปูโป่งไหม <laughs> นะครับ รวมไปถึงจุดบัตรกีอะไรพวกนี้นะครับ มันจะได้มองเห็นง่ายขึ้น สิ่งที่จะทำก็คือชุดนี้นะครับ ชุดใบอัดเนี่ย เราจะลองวัดไฟดูว่า ก่อนที่จะมาซ่อมแซมหรือว่าทำมันเนี่ยมันจะเป็นยังไง ไฟมาใบอัดเนี่ยนะครับ ปัดฝุ่นก่อน แล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมครับ ซีมันบวมอยู่เราก็จะได้เห็นได้ง่ายขึ้นในเดี๋ยวนี้อาจจะเห็นยากหน่อย เพราะว่าฝุ่นมันบดบังนี่ไง เนี่ยซีมันบวมเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวซูม เห็นไหมครับ มันบวมเนี่ยนะครับก็คงจะได้เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ IC ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร IC ตัวนี้ตรวจจับนะครับ Protect นะมัน Protect IC ตัวเนี้ย ถ้ามันมีการโหลดกระแสแรงต่อลำโพงเยอะๆมันตรวจสอบไฟที่ขา E ของทรานซิสเตอร์ แล้วก็จะฟ้องมาที่ IC ตัวนี้มันก็เกิดการตัดนั่นเอง โอเคฮะทำความสะอาดก่อน ผมได้ทำการแกะตัวนี้ออกมานะครับ แกะออกนะครับ แล้วก็จะเอาแผ่นวงจรนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่ามันบังอยู่เนี่ยเราจะมาเปลี่ยน C นี้ก่อนเลยนะครับต่อมาก็จะไปดูที่ใบอัดแล้วจะวัดไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ ทุกวันนี้นี่มี YouTube มี Facebook มีสื่อออนไลน์หลายอย่างเลยแจ๋วเลยนะครับ แต่ก่อนนั้นเนี่ยต้องเพื่อนเนี่ยถ้าใครอยากจะหาความรู้เกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มีอย่างเดียวแล้วก็คือ ไปในส่วนของการซื้อหนังสือนะครับ แน่นอนอยู่แล้ว บางทีบางจุดบางที่ร้านขายหนังสือไม่มีแต่ทุกวันนี้มี YouTube นะมีเห็นภาพด้วยนะครับ หนึ่งคลิปวิดีโอเทียบเท่ากับหนึ่งเล่มหนังสือเลยนะนี่นะครับ แต่ก่อนนี่การอ่านหนังสือมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่ามันถ้าความรู้มันไม่ถึงพอที่จะอ่านหนังสือมันก็อ่านไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะว่าหนังสือนี่มัน คืออะไรล่ะมันต้องมีผู้แนะ อีกครั้งนะครับ เพราะว่าหนังสือก็คือต้องใช้จินตนาการสูงแต่เมื่อจินตนาการมันไม่ถึงมันก็เลยจำเป็นต้องมีผู้แนะเห็นไหมต้องมีอาจารย์สอนเห็นไหม ถ้าหนังสือเฉยๆเนี่ยอ่านหนังสือแล้วเขาทำให้เข้าใจไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนหรอก ก็อ่านเฉพาะหนังสือนั่นแหละ ทำไมเป็นงั้นล่ะ ก็มันต้องมีคนที่มันแนะไงครับ เนี่ยแต่นี่ทำให้ดูเลยเนี่ยไอ้ปัดฝุ่นก็ทำให้ดูเลยพูดไปเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย YouTube มันแจ๋วเลยแบบเนี้ยเนี่ยถ้าฝุ่นเยอะอย่างนี้อ่ะปัดออกหน่อยนะเราจะได้มองเห็นนี่เห็นไหมมีภาพมีเสียงครบถ้วน บางที่ก็กล้องดีหน่อยก็ Full HD แต่สำหรับช่างวิทย์ 720p ก็พอแล้วชัดแล้วดูในมือถือเอา <laughs> ประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมด้านล่างมันก็เป็นแบบนี้เพราะด้านล่างเป็นแบบนี้ก็ปัดฝุ่นอย่างนี้หน่อยนะปาบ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 เห็นไหมครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็การอ่านหนังสือการเขียนหนังสือนี่ก็เขียนมาจากอาจารย์ เขียนมาจากอาจารย์แล้วก็ยุคของการเขียนหนังสือนี่มันนานแล้วนะเพื่อน ยุคทุกวันนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ทันกินแล้วถ้ามาอ่านหนังสืออยู่นั่นแล้วก็เปิดดู YouTube ช่างวิทย์นี่แหละทันกิน <laughs> ทำไมเอากว่าเราจะมาอ่านหนังสือร้อยเรียงเป็นอักษรกว่าจะออกมานะครับ แล้วทีนี้นี่แต่ก่อนนี้หนังสือนี่มันต้องไปซื้อหลายเล่ม ต้องไปหารอซื้อแต่ทุกวันนี้มี YouTube กดดูเลยค้นหาดูเลยอยากจะดูอาจารย์ท่านใดแบบไหนอย่างไรเพื่อนสามารถที่จะดูได้เลยดูไปพร้อมกัน3อาจารย์ก็แล้วแต่จะทำไปวันหนึ่งดู8อาจารย์ก็แล้วแต่เพื่อนจะทำไปนะครับแต่ช่างวิทย์นี่ไม่ใช่อาจารย์นะครับตำแหน่งอาจารย์ที่เขาพิมพ์มาอาจารย์อาจารย์นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ <laughs> นะครับนั่นก็คือตำแหน่งอุปโลกเลยนะเพื่อนยกยอยกย่องให้เป็นอาจารย์โอ้โหสุดยอดจริงเลย <laughs> นะครับ อ่ะ ทีนี้ แล้วก็การเขียนหนังสือเพื่อนไปเอามาดูสิบางทีอ้างมาจากหนังสือตั้งแต่สมัยปีมะโวนู่นตั้งแต่มีประเทศไทยนู่นเขียนหนังสือมาหนังสือจนเหลืองหมดแล้วเนี่ย นะครับก็ยังเอามาสอนกันอยู่นะครับเป็นองค์ความรู้อันนั้นน่ะมันเป็นความรู้ตั้งแต่สมัยครูมะโวแล้วนะครับมันเก่าแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วหนังสือพวกนั้นเนี่ย หมดสภาพแล้วไปเอาตำรามาตำราตั้งแต่สมัย 30-40 ปีเนี่ยเอามาอ่านมาสอนกันอยู่เดี๋ยวนี้มันเก่าเลยครับพี่น้ององค์ความรู้มันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วพัฒนามา8 ชาติแล้วนี่นะ เนี่ย มันก็เลยต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแปลงกันหน่อยนะเพื่อนมันเป็นแบบนั้น อันนี้มาอ้างหนังสือผมไปเห็นเยอะเหมือนกันนะอ้างหนังสือหนังสือจนเหลืองเบิดเลย คนเขียน ไปเกิดไม่8 เทือน องค์ความรู้ตรงนั้นมันเก่าแล้ว มันเก่าเพื่อนเอ้ยแต่ก่อนนี้คนยังไม่มีความรู้อะไรมากมายนะครับผมจะบอกให้ฟังผมจะเล่าให้ฟังในการเรียนการศึกษาผมจะเปลี่ยนถอดสีตัวนี้ออกมาก่อนเพื่อนก็ฟังผมบ่นไป <coughs> แต่ก่อนนี้เนี่ยมันคืออะไรแต่ก่อนนี้คนมันยังปึกอยู่นะเพื่อนไง คนปึกอยู่ไง ปึกคืออะไรวะเนี่ยฮะปึกก็คือยังไม่ได้เข้าใจอะไรแจ่มชัดแจ่มแจ้ง มันมีนิทานเรื่องหนึ่งบอกว่าตะวันเนี่ยมันมีอยู่7ดวงพระอาทิตย์มี7ดวงพอมันร้อนมากแล้วก็พากันไปมันก็จะมีนักยิงธนูน่ะ ยิงดวงอาทิตย์ตกไป6ดวงเหลืออยู่1ดวงจนถึงทุกวันนี้พอมาถึงทุกวันนี้มันเป็นยังไงอะนิทานนั้นนะเพื่อนจะเชื่อไหมล่ะ นะครับ ดวงอาทิตย์บ้าอะไรจะมีอยู่7ดวง ต่อมานะครับผมได้ทำการถอด C ตัวที่มันบวมออกนี่ก็กะว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อน C ตัวนี้ 1,000 ไมโครฟารัด16 โวลต์นะครับนะ 1,000 ไมโครฟารัด16 โวลต์ นะครับ C ตัวนี้มันเป็น C filter อะไรกันเนี่ย ตรงนี้นะครับผมก็มี1,000 ไมโครฟารัดเหมือนกันแต่มี25 โวลต์ผมใส่ได้เลยนะเพื่อน ตัวนี้ค่าโวลต์สูงกว่าไม่เป็นไรตำแหน่งนี้ค่าโวลต์สูงกว่าไม่เป็นไร มันจะมาสำคัญมันจะไปสำคัญอยู่ในชุดจ่ายไฟนะ IC ไฟสูงๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมอะไรพวกนี้นะครับ C พวกโวลต์สูงๆนะจ่ายไฟพวก switching power supply คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยถ้าเขาใส่โวลต์มาแค่ไหนเราก็ใส่โวลต์ไปอย่างนั้น แต่ว่าในส่วนของเครื่องขยายเสียงนี่ใส่เข้าไปได้เลยไม่เป็นไรครับจัดไปได้เลยนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนนะแต่ทีนี้ หลักใหญ่ใจความมันไม่ได้แหบกับตัว C ตัวนี้นะครับนะ มันไปแหบอยู่ที่การใบอัดมันน VR มันเข้าสนิมหมดนะครับ โอ้ตะกัวก็ได้ นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน C ก่อน ผมก็จะมาวัดไฟให้เพื่อนดู ไฟตรงนี้นะ เปลี่ยน C เสร็จแล้วค่อยทำอย่างอื่นต่อไปได้เพราะว่าถ้ามันบวมอยู่เราไปทำอย่างอื่นก่อนบางทีมันก็เพี้ยนบางทีมันก็ผิดพลาดไปนะครับใบอัดมันอยู่ตรงไหนล่ะทีนี้ ใบอัดมันอยู่ตรงไหนใบอัดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันบังอยู่ แป๊บหนึ่งนะเราต้องหัน คือไฟตรงนี้มันอาจจะ ต่ำลงไปมากๆหรือเปล่านะครับ เป็นไฟใบอัดนะตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่า ก่อนที่เราจะไปใส่ V ใส่ R ใส่ตรง VR เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ เทียบกับเกานะครับตัวนี้ เอาแย่แถวนี้แหละมือผมจะได้เป็นอิสระในการจี้จับ นะครับ นี่ครับตั้งโวลต์นะครับวัดตรงนี้นะครับ ไม่เห็นมีไฟเลย ไม่เห็นมีไฟเลยนะครับ ไฟเข้ามาเครื่องจริงหรือเปล่า ไฟเข้ามาเครื่องแล้วนะครับตรงนี้แหละครับ 0.6 โวลต์นะครับ 0.3 บอก 0.3 นะครับ ไม่ได้หรอกนะครับมันไม่มีไฟนะมันก็เลยแหบไงครับเพื่อน ปิดเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้หลักใหญ่ใจความเนี่ยมันเป็นที่ VR มันเข้าสนิม ตรงนี้ไงเพื่อนก็ไปหา VR มาเปลี่ยนซะนะครับ VR ตัวนี้เนี่ยนะ เนี่ยมันเข้าสนิมอยู่หรือเพื่อนอยากจะปรับดูแต่ว่าผมว่ามันไม่เสถียรนะครับ VR มีไหมมีนะครับแต่มันไม่เสถียร ก็เลยต้องใส่เป็นตัว R เนี่ยมัน R R I เนี่ย VR ตัวนี้เห็นไหม เนี่ยถอนออกมานะครับ จะใส่ R เข้าไปแทน R 10 โอห์ม นะครับ ใส่แทน VR ตัวเนี้ย ถ้าใส่ VR เข้าไปมันก็ดีมากเลยปรับได้ด้วยนะครับ แต่ว่าทำไมต้องใส่ R โอ้ ก็เพราะว่ามันไม่ค่อยเคลื่อนนะครับมันไม่ค่อยคลาดเคลื่อนคืออาการนี้ก็คงจะไม่ได้ซ่อมอีกนานเลย ส่วนมากไม่ค่อยได้ซ่อมหรอกนะครับถ้าใส่ VR ไปก็หลายปีเหมือนกัน ไม่ค่อยพังง่ายอันนี้มันก็เป็นเครื่องมันก็อยู่ประมาณสัก10 ปีแล้วมั้งเนี่ย หรือน่าอาจจะนานกว่านั้นนะครับ 10-20 ปีแล้วมั้งเนี่ยนะ จนมันขึ้นสนิมอ่ะนะ ครับตั้งแต่เขาซื้อมาจนนี้มันขึ้นสนิมแล้ว นานมากแล้วฝุ่นจนจับเคลอะหมดเลยนะครับนี่ไง VR เนี่ยเขาเรียกว่า VR เกือกมานั่นนี่นะ เนี่ย100 โอห์มนะครับนี่100 โอห์มนะ VR จะปรับได้หมุนได้นะครับ100 โอห์มนะ VR ตัวเนี้ยนะครับทีนี้เอา R 10 โอห์มมาใส่แล้วเราลองไปวัดดู ลองไป วัดแรงดันไฟดูมันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวหา R 10 โอห์มมาใส่ก่อนนะครับนะตัวเล็กก็ได้ นี่คือตัวต้านทานขนาด 10 โอห์มน้ำตาล 1 ดำ 0 ดำ 0 0 ตัวหลังไม่ต้องไปอ่านมันเขาให้อ่านแค่น้ำตาลดำก็เป็น 1 0 ตัวหลังถ้าเป็นดำอย่างนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็เห็นอยู่แค่นี้ 10 โอห์ม <laughs> โอ้ง่ายมากแต่ทีนี้การใส่ก็คือตรงนี้ใช่ไหมนี่ดูลายวงจรลายวงจรไม่ถึงกันนะนี่นะ ลายวงจรจากขานี้มันถึงกันเพราะมันถึงกันขานี้ไม่ได้ใช้แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะเพื่อนนี่ใส่ตรงนี้พอใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้มันก็จะเป็นถ้าใส่ข้างบนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ไงครับนี่ไงนี่ไง เพื่อนจะหันหน้าหันหลังไปทางไหนก็ได้แต่หันไปทางเดียวกันนี่ก็ดูสวยดีเห็นไหมเห็นไหม ใส่เข้าไปเถอะเห็นไหมน่ะ มันอยู่แบบเนี้ย R10 โอห์มใส่เข้าไปเลยเพื่อนจะใส่ให้มันสูงขึ้นเพื่อนจะใส่ให้มันต่ำลงก็ใส่ไปเถอะ R ตัวนี้กระแสผ่านแค่นิดเดียวเอง มันไม่ดำหรอก แล้วมันก็ไม่เสียด้วยนะทีนี้ ประโยชน์ของการใส่ R อายุยาวนานเพราะว่ามันไม่มีส่วนที่จะไปเป็นสนิม นี่คือประโยชน์ของมัน ข้อเสียของการใส่ R ตัวนี้ มันก็คงจะไม่ได้ซ่อมอาการนี้ตลอดชาติเลยนะทีนี้เนี่ย ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่นะครับนะในกรณีที่เพื่อนช่างอยากจะวางอาการไว้อีกสัก 2-3 ปีได้ซ่อมใหม่อาการเนี่ยโอเคนะครับเปิดเครื่องเปิดสวิตช์เปิดเครื่องขึ้นมาวัดไฟตรงใบอัดนี้หน่อย ได้เท่าไหร่ล่ะ นะครับ อ่านไง 0.5 เห็นไหม แต่ก่อนเท่าไหร่นะ 0.3 นะครับเสียง 0.3 มันแหบ 0.5 ไม่แหบแน่ๆแล้วทีนี้ ทีนี้ก็ลองเครื่องก่อนเดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อนอีกนานนะเนี่ยกว่าจะหาเพลงได้ โอเคนะครับทีนี้ก็เปิดเสียงเบาได้แล้วนะครับ
ไปละที่มอ จันละที่แบบจับโซคอตั้งจอสู่ตั้งหัวไปในร่างท้องสู่เจ้าลำเดือ
เห็นไหมครับไม่แตกแล้วนะครับ ไม่เป็นที่ใบอัดนะครับ
สีคอซับ
บักเตอร์ละขี่คอสาเป็นคนบังคับขี่คอสางไว้
จะได้เอามาความเสียสิ่งที่เอาเนื้อเพื่อแม่สิสีดำตาหัวหน่อยดังไป